เก็บผักเสียนอยู่ข้างทะเลเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เก็บอยู่ป่าเด้อจ้ะเด้อป่าข้างทะเลนั่นแหละ นี่ นี่ สวยมาก นี่ พูดฟังเสียง พูด ตื่นเต้นนะมาดามบ่จ้ะ พ่อพี่น้อง มีใครตื่นเต้นกับมาดามมั่ง ตื่นเต้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ อย่าให้เราตื่นเต้นผู้เดียวนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ย MADAM HED มื้อนี้สุดยอดอีหลีพี่น้องเบิ้งพุ่นนะ ปาดมาทะเลน้ำลงดีค่ะก็จะไปเก็บหอยแต่ว่าตอนนี้บ้านได้พาเก็บหอยเด้อจ้ะเด้อสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บมาเก็บอ่า มาเก็บผักอัน ผักขมทะเลก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยปากเห็ดแบบแบบแบบอยู่มันเป็นเงาพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เบิ้งบรรยากาศสุดยอดเลย งามหลายพ่อแม่พี่น้องเพียผักขมก็เต็มอยู่แต่ว่าผักขมแต่ว่าผักหยังก็หลายน้ำลงแบบสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องงามคักให้เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักเด้อจ้ะเด้อ จัดให้ดูบรรยากาศสิคะพุ่นนะบรรยากาศแบบสวยงามมากเลยจ้าพี่น้องผักกะหลายพุ่นนะ นี่ นี่ผักขมพุ่นนะผักเสียนอันนั้นกระเทียมปลาอันนั้นดอกไม้อุ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ สุดยอดความสวยงามเลยจ้า ไปไปสิพาหมูเจ้าไปเก็บ ผัก ขม ทะเลนะจ๊ะ ดงนี่หลายคักพ่อแม่พี่น้องผักขมเยอะมาก ฟังเสียงนกเสียงกา พูนะสิเก็บผักไอ้กวางตุ้งทะเลน้ำเด้อจ้ะเด้อมันหลาย มันงามไปแกงสมมันละแสบไหม เอ้ยมื้อนั้นแกงสมจะมันแสบ เอาละ พูนะ อากาศดีขนาดเลย มีผักหยังให้มาดามเก็บแน่นอนมาเบิ่งมาลุ้นกัน แต่ที่รู้ผักขมทะเลนี่แหละ หลายแห้ง พูนะอุ้ยกระเทียมกระบานไปเลยเด้อจ้ะเด้อ พูนะดอกกระเทียม โอ้ย เต็มไปด้วย กระเทียมป่า พูนะเฮ้ยหมูเจ้าข้างในอ่ะ ดงกระเทียมทั้งนั้นเลยนะ พูนะ เฮ้ยเพีย อืม กระเทียมป่าพี่น้อง นี่ แกเฒ่าละไปอุ้ยนี่ก็อวบคักนี่ อดสิสิเก็บบ่ได้พี่น้องนี่โอ้ย กระเทียมปลาก็งาม เก็บจักหน่อยเพื่อได้ไปผัดเนาะ อืมพูน่ะลาวเอาลาวเอา ผักเสียนก็มีพูน่ะกระเทียมปลาเต็มอยู่พี่น้องพูน่ะมาเจ้าเบิ้ง ปาดไปไปไป บ่อึดแต่แนวสิเก็บผักเสียนก็มีพูน่ะแต่ว่าบ่หลาย โอ้ยมีความสุขหลาย ความสุขนี่มึงดอกไม้งามบ่ งามเนาะ ปาดผักเสียนก็หลาย นี่ ว้ายผักเสียนเก็บก่อนเก็บ เก็บจะเก็บ ผักเสียนก็เอาเด้อ เอาไปดองจ้ะ ขันสม โอ้ยตำแย่ ตำแย่ตำแย่ แย่แย่ข่อยแล้ว ไปขันสมพัก เก็บได้ทุกผักนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เก็บทุกผักที่กินได้เขาว่าเนาะ ไปขันสมน้ำ นี่ พอออกมาเลาะเก็บ คุณนะ อุ้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ เก็บหลายๆผักเลยล่ะโอ้ยนั่นหมวกข่อยหล่นเฮ้ยหมวกข่อยหล่นจ้ะ เฮ้ยข้างในพุ่น แนมไปมีแต่ดอกกระเทียม นะ ผักเสียนก็หลายแต่ว่ามันบ่ใหญ่พี่น้อง มันบ่ค่อยใหญ่ปานใด อ่อนซ่อนบ่พี่น้อง เจ้าอ่อนซ่อนน้ำมาดามบ่ นี่อยู่ในตำแหน่เลยตัวนี้เจ้า หมวกข่อยก็หล่นอุ้ยพุ่นน่ะข้างในพุ่นผักเสียนปาด เก็บผักเสียนก่อนดีกว่าพี่น้อง ผักเสียนข่อยก็สิเอาคือกัน เก็บผักเสียนแล้วค่อยไปเก็บผักขมเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ขอจัดผักเสียนก่อนกันแล้วกัน หลายค่ะจ้ะ ผักเสียนน่ะมันหลายอยู่แต่ว่าส่วนมากมันอยู่ ในข้างเทิงข้างทาง หมาเนาะ โอ้โหผักเสียนพี่น้อง งามหลายเก็บผักเสียนก่อนจ้ะ เด็ดแต๊บแต๊บแต๊บเลย โอ้ยจักว่าผักเสียนจักว่า กระเทียมแล้ว ได้ทุกผักนั่งวะ แต่ว่าเลือกเบิ่งในเด้อพี่น้อง ว่าดอกมันเริ่มบานแล้ว เอาตุ้มตูมอย่าเอาบาน อย่าเอาดอกบานเอาดอกตุ้มตูมเพิ่น บานมันแก่แล้ว ดอกกระเทียมมันเริ่มแก่แล้วจ้ะนี่ เด็ดตำบ่ได้มันแก่ เด็ดสูงสูง เนาะเพิ่นใหญ่บ่เต็มที่พี่น้อง บ่เป็นหยังคั่นได้เบิดนั่นแหละเอาไปคั่นสมผักเอาไปออม แซ่บคือกัน แห้ง ความสุขหลาย มาดามคันเด็ก เข้าป่าถ้าได้ลงทะเลถ้าได้ ลงทงเนี่ยโอ้ย ความสุขคักๆ มาผู้เดียวก็มายังวะ <laughs> มวน ปาด ดอกกระเทียม เก็บสมกันไปนี่ล่ะ อึ่งให้ความงาม เอาน่ะมันมัน มันเอาเลิกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีพ่อแม่พี่น้องว่ามักมาดามนี่ล่ะบ่ลีล่าบ่ลีล่าลังเทื่อก็เก็บฝ่าวฟังจักสิฝ่าวไปใส่ อันสลกสล่นแม่พี่น้องฝ่าวเกิน <laughs> จักสิฝ่าวไปใส่แพทย์ก็งงน้ำแพทย์คือกันเด้อจักแพทย์สิฝ่าวไปใส่เงือดหลาย โอเคจ้ะ จ้า ตำแย่ก็กินได้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปต้มเป็นชาเอาไป เสียเอาไปผัดไปออมหรือหยังก็ได้แต่ว่าต้องดับพิษเพิ่นก่อนเวลาตัดเนี่ยพี่น้องจ๋าเวลาที่ตัดใช่ไหมคะเนี่ยตำแย่ทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะเด้อ หากรรไกรมาตัดแล้วก็ใส่ถุงมือหนาๆเพราะว่าเราตอดเนี่ย เราตอดดีค่ะจ้ะ เราต้องระวังนะคะ อย่าให้ตำแย่ตอดเด้อจ้ะเด้อ เจ็บปวดคือกัน <laughs> เจ็บปวดและรวดร้าวเหมือนกันค่ะ ว่าสัน คลิปนี้ก็จัด จัดแนวนี้ก่อนกันแล้วกัน จัด ผักเสียน ว่าสิพาเก็บผักขมทะเลรอก่อน ขอจัดอันนี้ก่อน จัดดอกกระเทียมกับ นี่ เก็บสองผักเลยเห็นบ่นี่เทิงดอกกระเทียมนั่น ป๊าดงามขนาด นี่ขนาดเพิ่นใหญ่บ่เต็มที่ได้พี่น้อง แล้วใหญ่บ่ได้เต็มที่ได้นี่ คันใหญ่เต็มที่สิขนาดใด ดอกกระเทียมก็อวบอวบจ้ะนี่ ดอกกระเทียมอวบมากนี่เจ้าเบิ่ง ป๊าด เก็บดอกกระเทียมนั่น ได้สองผักเลยแบบนี้ อวบอวบทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในสุ่มใหม่มันอยู่ใต้ต้นไม้มันเลยอันแบบว่าอากาศบ่ทายเท่พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ค่อยเพิ่นเลยใหญ่บ่เต็มที่จ้ะไอ้ผักเสียนเนี่ยเพราะว่าเนี่ย มันก็เลยใหญ่บ่เต็มที่ แต่ก็กินได้จ้ะ อ่อนงามคือกัน กินได้เบิดนั่นแหละ เนี่ย กระเทียม ดอกกระเทียมก็อวบงามขนาดเลย ป๊าดงามขนาด ฟิน <laughs> ฟินมากอยากบอกให้รู้จ้า สุดฟินนะคะ บ่ได้เอาเลิกเด้อเพราะว่าต้นเพิ่นบ่ค่อยสูง เอาสิไปทางไปดองง่ายจ้ะ ไปขันสมง่าย ขันสมไว้ถ้ากิน ปีนี้บ่ทันได้ บ่ทันได้เก็บเลยกินเพราะว่าเก็บ ท่านแค่เดียว ทั้งฝากกลับไทยเนี่ย มันก็เลย บ่ได้มีสำรองไว้ถ้ากิน นี่ละเก็บแถวนี้ละ ไปขันไว้ถ้า กักตุนไว้ถ้ากินเนาะ เก็บตุนไว้กินน้ำไม่มี โอ้ยนะ เราบ่ค่อยแตบแตบปานใด ยังเข้าปากดอกให้ทมนี่ได้อพี่น้อง <laughs> นี่ อันต้นได้เพิ่นอวบเนี่ย สุดยอดเลยจ้ะ งามหลาย อากาศดีแล้วเดนมาร์กเป็นบางมือดอกพี่น้องมือนี้โชคดี เลิกงานแล้วอากาศดี โอ้ยอากาศดีจริงสิ มาดามจะรออะไรอยู่ล่ะคะ <laughs> บ่รอแล้ว มาดามแล้วก็ ลงทะเล เลยสิคะนี่อยู่ข้างทะเลเด้อเก็บผักเสียนอยู่ข้างทะเลเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เก็บอยู่ป่าเด้อจ้ะเด้อป่าข้างทะเลน่ะล่ะ นี่ ที่สุดของที่สุดเลยจ้ะ ฟิน นี่ ป้า มีความสุข พาหมู่เจ้าเขาป่า ลงทะเลมีความสุขเก็บผัก นี่ นี่ สุดยอดเนาะ อันนี้คือ มาเกิดอยู่ไก่ตำแหน่เธอนี่ อันนี้แก่แล้วนี่แก่แล้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อดอกกระเทียมแก่แล้วพี่น้องบ่เอาดอกพุ่นเนาะเต็มอยู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้เบิ่งไกลๆเด้อ ป้าอยู่ในดงตำแหน่นี่อันนี้นี่น้ำขึ้นมาเบิดเลยเด้อนี่พี่น้อง ยามกลางคืนเนี่ยน้ำทะเลขึ้นมาถ่วมเบิดเลยเด้อเนี่ยคือดอกกระเทียมเด้อจ้ะเด้อนี่ดอกกระเทียมที่เพิ่นบานแล้วเนี่ยแต่น้อยเม็ดแล้วก็สิอยู่ในนี่ล่ะจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้ยหลายคัก แต่ว่าเริ่มแก่แล้วล่ะพี่น้อง ไป ออกไปจากหมู่นี้เฮา เอ้ยดีใจได้สองผัก สุดยอดนี่เบิ่งแพทย์ภาพพร้อมพี่น้องมุดเข้ามา <laughs> ออกแต่บ่มาดาม ออกแต่บ่ ไป เฮ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ น้ำลงบักคักเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดนะคะ พูนะเฮ้ย สวยงามจริงๆค่ะ โอ้ยผักเสียนเขายังมีอีกอยู่พี่น้องพูนะเก็บผักเสียนอีกก่อน มาเติมกันพี่นะเป็นดงเลย หลายคัก งามงามพี่น้องอุ้ยนี่นี่คือดอกอวบใหญ่แท้ ยอดใหญ่คักนะ เห็นไหมอุ้ย จะได้สิเขาไปเอาได้ละมัน หนาม ปาด นี่ตรงนี้งามคัก เก็บอีก ปาด บ่ได้เก็บเลยจ้ะ อ่อนๆมองนี่อ่อนคักนี่ เวลาเด็ดเนี่ย รับรู้ซึ้งได้ถึงความอ่อนเลย เนี่ย อืม อืม กิน นี่งามคัก คุณนะ ใส่กระตาก่อน ดอกกระเทียมก็งาม โอ้ยหนามด้วยจ้ะนี่ หนาม ระวังหนาม ระวังทึ่ง ไอ้อิหยังก็ตำแย่ <laughs> ทึ่งหนามจ้ะ อืม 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 ออกได้บ่จ้ะได้บ่ ได้อยู่คุณน่ะสิเขาไปเอาแดงไดพี่น้องคุณน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปจากนี่ก่อนเนาะ ไปจากนี่ก่อน ไปจากนี่ก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ อันนี้คือผักขมผักขมผักหมทะเลเนี่ยปาดกำลังอ่อนๆปาดอุ้ยอ่อนซ้อนเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บผักเสียนก่อนเด้อ ปาด โอ้ย <laughs> ผักเสียนก็อยากได้ สะอ่อนเด้บุญนะ งามๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ย ปาด เอาเก็บใส่หมวกก็ได้ เดี๋ยวค่อยออกไป ตาบ่ได้เอาเขามา ปาดกับหมวกนี่คืองามแท้ๆพี่น้องมูเจ้าเบิ้งซอยแพทเนี่ย ปาดงามขนาดเลย ผักเสียนมึงนี่ อุ้ยสวยงามมาก แต่ว่ามันก็สิมี ขี้นกขี้นกเนี่ย นกเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ นี่ ปาด ก็คืออ่อนโอหลัวงามแท้ เนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดความงาม เนี่ย เขาไปเอาได้จังได้ เขาทางฝุ่นดีกว่าทางนี้บ่ได้แล้ว รอแป๊บนึงเด้อ ป้าดนี่แม่พักนี่แม่ เดี๋ยวข่อยสิจัดการเจ้าเด้อ พุ่นน่ะหลายคัก งามคักเฮ้ย เขาไปเอาข้างพุ่น งามขนาดเจ้า ลำแต่แต่เจ้า งามหลาย เบิ่งดอกไม้ก็งาม อู้จะสีงามอันใดแน่ๆงามคัก งามทุกอย่าง พุ่นนะเฮ้ย จักหน่อย เอ้ยอะ หมุดมาเอาจนได้ละพี่น้องเอ้ย เพีย บ่ได้ ของแซ่บ นี่ นี่ สวยมาก พูดฟังเสียง พูด ตื่นเต้นนะมาดามบ่จ๊ะ พ่อพี่น้อง มีใครตื่นเต้นกับมาดามมั่ง ตื่นเต้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ อย่าให้เราตื่นเต้นผู้เดียวนะ เด็ดออกดึงออกนี่ แต่ว่าก็เอาซ้ำเอาได้นะเด้อ เพราะว่ามันเขาไปเอาหญ้า เขาเอาดอกกระเทียมน้ำนี่ ดอกอ่อนๆเพิ่น แน่ ไปทางใดเนาะนี่เนาะ <laughs> อิ้วจะว่าหงายท้องหงายหัว จักเราฝ่าวไปใส่เด้อพี่น้อง ฝ่าวฝ่าวฝ่าวเว้าฝ่าวเก็บเจ้าเพิ่นสิฝ่าวไปใส่ มันเคยชินนะมั้ง ยามใดก็มีแต่ฝ่าว เสร็จละ นี่ ยานตำแง่ตอด มันอยู่ไก่ตำแง่แท้นอเจ้าเอ้ย ขออนุญาตเหยียบลงสีเด้อพี่น้องมันสิได้ไปเอาได้มันอยู่ไก่ตำแง่โพด อ่อนโอหลวงอ่ะ แต่ว่าเด็ดเลิกบ่ได้เป็นสีหยาบๆเอาเทิงๆนี่ล่ะ พุ่นนะอุ้ยข้างในพุ่นนะข้างงามพุ่นนะ แต่ว่าบ่บ่เอาเขาไปเอาแล้วพอแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอกินแล้ว จงไว้เนี่ยให้เรา มีแบบว่าออกดอก เม็ดขยายพันธุ์ในปีต่อไปโอเคจ้ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีใครสนุกกับมาดามมั่ง มีใครเวียนหัวและลายตามั่ง พ่อพี่น้องว่าโอ้จะเขาสิฟ้าวไปใส่มาดามเลย เราเป็นทรงนี่พ่อแม่พี่น้อง มาดาม เราเป็นแบบนี้มาเดี๋ยวสิ มาให้เบิ่งผัก เดี๋ยวจะสิพาไปเก็บผักขมต่อผักขมผักหมนี่อุ้ยนี่ก็แซ่บด้วยจ้ะนี่ อันนี้ก็อร่อยนะคะเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็แซ่บมากเนี่ย นี่เอาไปแกงส้ม ปิดถ่ายรายการเดี๋ยวตัวนี้ก่อน แซ่บนะคะเนี่ย เนี่ย แกงส้มพอดีเลย เนี่ย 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 ได้เบิดนั่นแหละ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยวันนี้ดีใจได้หลายผักนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ นี่ สิได้เอากระตาไปไว้ละสิได้ เก็บ เก็บใหม่ได้นี่ นี่ โอ้ย ได้ดอกกระเทียม ได้ผักเสี้ยนฝรั่ง อุ้ยผักเสี้ยนก็งามได้อค่ะเด้อนี่นี่ ทั้งดอกกระเทียมทั้งผักเสี้ยนทั้งไอ้ผักกวางตุงทะเลเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อไปเดี๋ยวสิพาหมูเจ้าลุยต่อพุ่นนะมีใครอยากรับชมอยากเก็บด้วยกันมั่งคะยกมือขึ้นเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ